ในหัวข้อถัดไปค่ะช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายของเราการนำเสนอจากนักวิจัยของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะโดยคุณคมสันชัยการนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูประชากรนกกระสาคอขาวนะคะในพื้นที่ธรรมชาติขอเสียงปรบมือให้คุณคมสันชัยการค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเริ่มได้เลยใช่ไหมคะ
เริ่มได้เลยค่ะ
โอเค ก็ขอ เรียกสติทุกท่านกลับมาก่อนนะคะอย่าเพิ่งง่วงนอนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้หนูตื่นเต้นมากหนูพยายามทำให้ตัวเองไม่เครียดอยู่นะคะวันนี้ก็ต้องขอเอาตัวก่อนว่าโครงการนี้ค่ะคือโครงการการฟื้นฟูพฤติกรรมนกกระสาคอขาวใช่ไหมคะแล้วก็นำประชากรกลับคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยเพื่อการอนุรักษ์ของประเทศไทยคือวันนี้หนูจะมารายงานผลค่ะของการทำโครงการแบบว่าจะมาเล่าให้ฟังว่าผลจากที่เราปล่อยไปแล้วค่ะเราได้อะไรบ้างนะคะก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะหนูชื่อนายคมสันชยาการนะคะชื่อเล่นชื่อน้องไทเกอร์ค่ะมาจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ โอเค อันนี้ก็อย่างที่หนูเกริ่นตัวโครงการไปนะคะก็จะ intro คร่าวๆก่อนนะคะว่า ตัวนกกระสาคอขาวเนี่ยคือเขาคืออะไรนะคะคือในประเทศไทยอะค่ะตอนนี้เขาใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤตแล้วค่ะแล้วก็ไม่มีรายงานการค้นพบการทำรังในธรรมชาติเลยนะคะแล้วก็ ในปัจจุบันนะคะไม่พบรายงานการพบเห็นตัวเลยไอ้ที่เห็นอยู่ในข่าวโคมๆก็เป็นของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะที่เห็นตามข่าว อันนี้ก็จะเป็น ภาพของการจำลองฟื้นฟูพฤติกรรมนะคะแต่ว่าหนูจะเล่าคร่าวๆก่อนว่าเดี๋ยวให้ทุกท่านที่อาจจะเคยเห็นหรือว่ายังไม่เคยเห็นได้รู้จักกับโครงการตรงนี้ก่อนนะคะก็คือจุดเริ่มต้นนะคะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรานะคะได้มีคู่พ่อแม่พันธุ์ของนกกระสาคอขาวเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด3คู่นะคะแล้วก็ได้นำเขาเข้าสู่กระบวนการเพาะขยายพันธุ์ค่ะจนได้รุ่นลูกมามากกว่า50ตัวโดยเป็นความรู้ความเชี่ยวชาญของนักวิชาการสัตว์ปีกแล้วก็พี่ๆ keeper นะคะของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่มีความสามารถในการเพาะขยายพันธุ์นะคะ หลังจากนั้นเราได้จำนวนเด็กๆทั้งหมด50ตัวเนี่ยมานำมาฟื้นฟูพฤติกรรมค่ะจากภาพก็จะเห็นว่าเราจะมีบ่อนะคะแล้วก็ มีพื้นที่จำลองพื้นที่ให้เขาได้หากินนะคะเพราะเขาคือนกวงนกกระสาเนาะจะเป็นแบบว่าเป็นนกน้ำหากินบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำอะค่ะก็จะมีการจำลองพื้นที่ว่ามีบ่อน้ำให้เขามีที่ให้เขาได้มุดหาอาหารแล้วก็สร้างสิ่งกีดขวางค่ะให้เขาได้ลองหาอาหารเองนะคะใช้เวลาในการฟื้นฟูพฤติกรรมอะค่ะอยู่ด้วยกันประมาณ 3-4 เดือนแล้วเราก็ต้องมา นั่งดูพฤติกรรมแล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่าเขาสามารถหาอาหารได้เองค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอเราฟื้นฟูพฤติกรรมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำเขาเข้าสู่กระบวนการ soft release ก็คือจะเป็นกระบวนการการก่อนปล่อยค่ะเราจะปล่อยแบบละมุนละม่อมนะคะก็คือนำเขาเข้าสู่พื้นที่จริงนะคะก่อนที่เราจะปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติ อันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากสอวนะคะหรือสถาบันอนุรักษ์และวิจัยนะคะที่ได้ support ข้อมูลด้านพื้นที่ชุ่มน้ำของประเทศไทยนะคะก็คือเป็นข้อมูลมาจากแบบรุ่นพี่นกกระเรียนพันธุ์ไทยนะคะเราก็ขอขอบคุณข้อมูลตรงนี้ด้วยโดยเราใช้หลักเกณฑ์เลือกก็คือ อุดมไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพนะคะแล้วก็พื้นที่เนี่ยไม่ถูกรบกวนจากสัตว์ป่าแล้วก็ไม่ถูกรบกวนจากสิ่งเร้าภายนอกด้วยแล้วก็สะดวกสำหรับการ soft release นะคะ โดยเราเลือกเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการของการ soft release นะคะก็คือเราจะเข้าพื้นที่อะค่ะแล้วก็นำ กรงนำโครงเหล็กอะค่ะเข้าไปไว้ในสร้างไว้ให้เขาเพื่อให้เขาได้คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมแล้วก็ได้รู้จักอาหารของพื้นที่บริเวณนั้นนะคะเราปล่อยนกไปด้วยกันทั้งหมด2รอบนะคะก็คือในรอบแรกเนี่ยเราปล่อยนกไปทั้งหมด14ตัวค่ะตัวผู้8ตัวแล้วก็ตัวเมีย6ตัวเราเอาเขาเข้า soft release แล้วแต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลาให้เขาปรับตัวแล้วก็ให้เขารู้จักกับสภาพแวดล้อมในพื้นที่นั้นๆนะคะประมาณ 3-4 เดือนด้วยกันนะคะ ในรอบแรกก็จะปล่อยไปในช่วงของปี 64 นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศการปล่อยในรอบนั้นนะคะ ส่วนรอบที่2นะคะก็เราจะ เราปล่อยรอบแรกไปแล้วแล้วก็นำนกอีก5ตัวนะคะเข้า soft release เหมือนกันค่ะแล้วก็ ใช้เวลา3เดือนในการก่อนที่จะปล่อยเขาออกมานะคะเป็นนกตัวผู้3ตัวแล้วก็นกตัวเมีย2ตัว แล้วก็มีการติดตามนะคะโดยใช้ GPS หรืออุปกรณ์ติดตามตัวสัตว์นะคะโดยเราใช้สัญญาณ Argos นะคะแล้วก็มีการติดตามภาคพื้นสนามด้วยจากเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะคะแล้วก็นักวิจัยนะคะได้เดินป่าบุกน้ำลุยไฟกันนะคะเพื่อสำรวจนกกระสานะคะแต่ข้อจำกัดของนกชนิดนี้คือเขาบินไกลมากเขาบินไกลมากๆเราติดตามตัวเขาค่อนข้างยากมากแล้วเรามีข้อจำกัดของเราก็คือตัว GPS อะค่ะเรา มีกำลังได้แค่2ตัวแล้วเราปล่อยนกไปเกือบ19ตัวแต่เราติดตามได้ประมาณ2ตัวซึ่ง เราจะติด GPS ให้นกเฉพาะนกตัวผู้เพราะว่าถ้าเราติดตัวเมียหรือติดทั้งคู่เลยเวลาเขาขึ้นผสมพันธุ์กันมันอาจจะติดขัดตัวผู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เลยเลือกที่จะติดตัวผู้2ตัวนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเราจะเห็น ในจาก เนี่ยครับสไลด์นะเขาจะเห็นว่า60วันหลังจากการปล่อยเนี่ยเขาบินไปเกือบ65กิโลเมตรเขาบินไปไกลมากๆค่ะ อันนี้จะเป็นภาพของ ตัว GPS นะคะเราติดไป2ตัวก็คือด้วยโค้ดนะคะ197282แล้วก็197283นะคะเราจะเห็นช่วงแรกๆที่เราปล่อยนะคะเขาจะบินอยู่วนเวียนอยู่ในบริเวณพื้นที่นะคะโดย ตรงนี้ค่ะเป็นจุดกรง soft release แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน่วยพิทักษ์ป่าละเริงร้อยรูค่ะที่เขาพอดีว่ามีที่พักของเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าให้อาหารเขาจะบินไปบินมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระยะการกระจัดของกรง soft release แล้วก็หน่วยพิทักษ์ป่านะครับประมาณ 17 กิโลเมตรซึ่งการเดินทางเข้าไปทำงานเนี่ยค่อนข้างยากลำบากเป็นชั่วโมงเข้าออกชั่วโมงเข้า1ชั่วโมงออก1ชั่วโมงเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็น ภาพการกระจายตัวของเขาก็คือมีการค้นพบอะค่ะมีแบบรายงานการพบเห็นอยู่ที่เขาใหญ่เลยแล้วก็ขึ้นไปหนองกี่บางที คาดเดาว่าอาจจะไปถึงกัมพูชาเลย ในที่เคยได้ตรงปราสาทเมืองต่ำอะค่ะเขาอาจจะบินไปที่กัมพูชาเลย อันนี้ก็จะเป็นเข้าสู่ในช่วง ผลนะคะผลของโครงการก็คือในช่วงที่เราปล่อยแรกๆเนี่ยจะมีนกกระสาคอขาว1คู่นะคะที่เขาทำรังอยู่ใกล้ๆจุดปล่อยนะคะก็คือจะเป็นเกาะกลางน้ำมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งเขาเลือกทำรังตรงนั้นอยู่ห่างจากกรง soft release นะคะประมาณ80เมตรแล้วก็เป็นรังแรกของธรรมชาติด้วยเป็นรังแรกของธรรมชาติในประเทศไทย นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นนกกระสาเพศเมียนะคะเป็นตัวเดียวที่บินออกไปจากจุดปล่อยค่ะประมาณ22กิโลเมตรไปทำรังอยู่บริเวณ เขื่อนลำนางรองนะคะก็คือทำรังตัวเดียวเป็น single mom แต่เขายังไม่มีสามียังไม่มีลูกเพราะว่าเขาเป็นเพศเมียที่ทำรังเองก็คือแปลกใจกับเขาอยู่ว่า มันเป็นอะไรที่แปลกดีแล้วก็ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะ คุ้นชินกับมนุษย์ ตัวนี้ก็ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ในบริเวณนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแผนภูมิวงกลมนะคะแสดงอัตราการรอดชีวิตในช่วงที่เราปล่อยในระยะแรกนะคะก็คือจะเห็นว่าในระยะแรก1ปีแรกค่ะเรา ค้นพบนกกระสาคอขาวเนี่ยที่มีชีวิตอยู่11ตัวแล้วก็สูญหาย2ตัวเสียชีวิต1ตัว ด้วยความที่เรารู้ได้ยังไงว่าตัวไหนเสียชีวิตคือถ้าเราพบซากอะค่ะเราจะตีไปเลยว่าเขาคือเสียชีวิตแต่ถ้าเราไม่พบซากเราก็คือให้เขาว่าเป็นสูญหาย แต่ไม่เขาอาจจะสูญหายไปเป็นหรือตายแต่เราก็เลยให้อยู่ที่สูญหายยังไม่เสียชีวิตค่ะ อันนี้คือปีที่2จากเมื่อกี้11ตัวเหลือ8ค่ะ แล้วก็ส่วนปีที่3เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นปีที่เราเอาชุดที่2ไปเพิ่มเป็น19ตัวนะคะแล้วก็จะ ทั้งหมดนี้ก็จะมีชีวิตอยู่ที่เราติดตามตัวได้ก็มีอยู่7ตัวก็คือเป็น3คู่แล้วก็ตัวเมียอีก1ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพพฤติกรรมการขึ้นผสมพันธุ์ของ นกกระสาคอขาวที่ ออกมาทำรังอยู่บริเวณบ้านฐานเจ้าป่าค่ะ อันนี้ก็เป็นรังที่3ในธรรมชาติของคือนกกระสาคอขาวคู่นี้เขาชาวบ้านตั้งชื่อให้ชื่อว่าเพชรกับพลอยค่ะ โอเคเรา ปัดภาพเรท R ไปก่อนเนาะ อันนี้ก็ ตรงนี้ค่ะก็คือเป็นคู่ของเพชรกับพลอยนะคะตอนแรกเขาทำรังอยู่ในพื้นที่ชุมชนเขาเรียกว่าบ้านฐานเจ้าป่าเดียวกันแต่ว่ารังแรกเขาอยู่ตรงบริเวณนี้ ส่วน มันเขาก็ย้ายค่ะย้ายออกมาจากตรงนั้นมาตรงนี้ประมาณโลกว่าๆเพราะว่าตรงนั้นเหมือนต้นไม้มันตายแล้วก็พื้นที่อาหารไม่เพียงพอแล้วเป็นความโชคดีของเราก็คือรังที่2ที่เขามาทำอยู่ใกล้กับบ้านของเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ค่ะก็คือเขาให้การสนับสนุนนกให้เราด้วยมีการสนับสนุนภายหลังการปล่อยเสริมอาหารให้เรานะคะอันนี้ก็จะเป็นไข่ชุดที่2ที่3แต่ว่าชุดนี้ก็คือความสำเร็จของเราค่ะเขาได้เด็กน้อยออกมา3ตัวนะคะก็คือระยะการกกไข่ค่ะประมาณ 29-31 วันอันนี้ก็จะเป็นรังที่3ที่ได้ลูกครั้งแรกในธรรมชาติเลยแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้เด็กๆทั้ง3ตัวค่ะก็โตแล้วแล้วก็แต่จะมี1ตัวที่กลับมารังอยู่แต่อีก2ตัวเขาน่าจะบินโลดแล่นอยู่บนฟ้าของประเทศไทยอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นภาพพฤติกรรมของเขานะคะตอนที่เขาเลี้ยงลูก มันน่ารักนะ ขอโทษ คือแบบมันแบบว่ามันอุ้ยมันแบบว่ามันคายกบออกมาค่ะเราก็แบบว่าแบบเป็นอะไรที่แบบน่ารักดี มันห้ามไม่ได้แพ้เสียงในหัวมากค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอของเด็กๆทั้ง3ตัวนะคะในอันนี้อายุแค่ 3-4 เดือนนะตรงกลางอะค่ะจะเป็นอายุเขาประมาณ 3-4 เดือน หนูขอข้ามมาเนี่ยเดี๋ยวเวลาหมดก่อน เป็น โอเค อันนี้อายุประมาณ4เดือนค่ะก็3ตัวที่นอนอยู่ตรงกลางรังก็คือยังเป็นเด็กอยู่ตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังหัดบินค่ะหัดกระพือปีกกระโดดกระโดดอยู่ อันนี้เมื่อ วันที่3และวันที่5เดือนนี้ค่ะเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่สภาพมันดิ้นได้มัน
มี นก กระสาขาวๆค่ะ
บ่หนาวคือตอนนั้นเด้
อยู่ในกรง soft release แต่เขาทำรังวางไข่ข้างในแล้วก็ได้ลูกอีก3ตัววันที่3วันที่5แล้วก็วันที่8ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมการป้อนอาหารในช่วงเช้าก็คือเรามีการติดกล้องเพื่อจะดูว่าเขาเลี้ยงลูกยังไงเลี้ยงได้ไหมแล้วเราก็ให้การสนับสนุนเขาอะค่ะมีการเสริมอาหารควบคุม มีการ ให้เจ้าหน้าที่ค่ะเขาเสริมอาหารให้เพียงพอต่อพ่อแม่แล้วก็ลูกๆของเขา อันนี้ก็เป็นช่วงบ่าย พฤติกรรมของเขาก็คือจะสลับกันขึ้นรังลงรังเพื่อมาหาอาหารแล้วก็กลับไปป้อนลูกค่ะแต่เติมอาหารให้ลูกเรื่อยๆ อันนี้เป็นวิดีโอแบบที่เขาซ่อมรัง ตอนแรกเขาจะทำรังแรกก่อนคือรังแรกของเขาจะอยู่หลังกรงค่ะแล้วไม้มันผุไม้มันหักเราก็เลยทำการสร้างคานแล้วก็ทำวัสดุรองรังให้เขาเขาก็มาใช้วัสดุรองรังแล้วเสริมรังเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นนกอัตราการวางไข่นะคะจาก3คู่เนี่ยเราได้ไข่ทั้งหมด36ฟองค่ะแล้วก็ฟักเป็นตัวเนี่ย13ตัวคิดเป็น 36% นะคะแล้วก็เติบโตมีชีวิตนะคะก็คือตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะคะคิดเป็น 61.53% หลังจากที่เราปล่อยนะคะเราก็มีการสร้างเครือข่ายนักอนุรักษ์นะคะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์สร้างความตระหนักนะคะก็มีการสร้างรายกลุ่มแล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก น้าหงวนที่แกเป็นบ้านแกอยู่ที่แกให้สนับสนุนนกกระสาค่ะแกมีเครือข่ายป้องกันช้างแล้วแกก็ ให้ข่าวตรงนั้นแบบรับข่าวแล้วก็เอานกกระสาขาวๆของเราเข้าไปเป็นแบบว่าถ้าพบเจอก็แจ้งข่าวให้ด้วยแล้วก็มีการออกไปประชาสัมพันธ์ให้เราแล้วก็มีเวลาแกออกไปประชาสัมพันธ์ในโรงเรียนแกก็เอาเรื่องกระสาขาวๆไปพูดให้ค่ะแล้วก็มีกิจกรรม Zoo Outreach มีกิจกรรม สร้างความตระหนักให้ความรู้ค่ะ ก็ขอขอบคุณสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วก็องค์การบริหารส่วนประเทศไทยนะคะแล้วก็ กรมอุทยานแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแล้วก็แหล่งเงินทุนนะคะวช.กับสกสวแล้วก็ขอบคุณโรงพยาบาลสัตว์พรีเมียร์แล้วก็ Pacific Healthcare นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะก็จะขอเชิญชวนนักวิจัยทุกๆท่านนะคะแล้วก็นักอนุรักษ์ทุกๆท่านนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันคืนกระสาคอขาวสู่ท้องฟ้าเมืองไทยนะคะที่เราไม่พบเห็นในธรรมชาติมามากกว่า30ปีค่ะขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ